Hola, me llamo Miao Miao, yo soy de Tailandia. Mucho gusto conocerte. Muchas gracias and
Bienvenido en Barcelona.
Barcelona. ร้านดอกไม้สวยมากในย่านนี้ค่ะ ลาลัมลานะคะ ตอนนี้นะคะแมวกาดีนะคะ ก็วันสุดท้ายแล้วนะคะ เรามากันที่นี่เลยค่ะ ตื่นเช้ามาปุ๊บ คือหิวเลยทันที Where we right now ค่ะ
At the market La Boqueria.
Market La Boqueria ที่นี่นะคะ ชื่อเสียงโด่งดังมาก We came always here ไหม When we came to Barcelona we had to come in here.
ใช่ครับ
เหมือนกับตลาดสดบ้านเราอะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าในตลาดนี้มีอะไรบ้างแมวคิดว่านะคนที่มาบาเซโลนาไม่มีใครไม่รู้จักที่นี่นะ ของกินเอ่ยของฝากเอ่ยผลไม้รากไม้เหมือนเมืองไทยเลย โอเคค่ะ let's we go เขาบอกว่าต้องใส่มาสก์ด้วยนะคะ เราสองคนก็จัดการเลยนะคะ ข้างในคือเป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เหมือนตลาดสดที่เมืองไทยเลย สิ่งที่แบบว่าจะต้องเลยนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ ดูมือสิคะ มือคือเล็กไปเลยอะ ลูกใหญ่มาก กัวว่านะคะ เงาะนะคะ มังคุดนะคะ ส้มจี๊ดนะคะ มะขาม มะเฟืองด้วยอะค่ะท่านผู้ชม ของโปรดของแมวก็มีนะคะ กระทกรก อัลมอนด์นะคะ ถั่วต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นมุมเนื้อสัตว์นะคะ โอ้โห มีทุกสิ่งให้เลือกสรร คือเหมือนตลาด ตลาดบ้านเราเลยค่ะท่านผู้ชม ตลาดสดอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งที่สวิสจะไม่มีนะคะ ตลาดแบบนี้นะคะ
ไก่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 
ร้านไข่น่ารักมากเลยค่ะ โอ้ย น้องไก่ ท่านผู้ชมคะ เมื่อประมาณ สอง ปีกว่าที่แล้วนะคะ แมวมากับอาดี้นะคะ คือคนเยอะมากเลยอะ ตอนนี้คือเห็นได้ชัดเจนเลยว่าแบบมันนักท่องเที่ยวน้อยลงนะคะ ดูข้างหลังคือแบบโล่งมาก คือหลายๆร้านคือปิดตัวไปอะ เมื่อกี้อาดี้แอบถามแบบ เอ่อ เจ้าของร้านนะคะ หรือคนขายนะ เขาบอกว่าบางร้านเนี่ยคือเขาสู้ไม่ได้จริงๆค่ะ ในช่วงฤดูกาลแห่งโรคระบาดนี้นะคะ เขาก็เลยต้องปิดตัวไปนะคะ เป็นอะไรที่แบบหดหู่มาก แต่ว่าก็ยังมีของขายเยอะอยู่นะคะ ถือว่าใครๆเคยไปตลาด อ่า วโรรสไหมคะ ตลาดเชียงใหม่อะค่ะ เออ ที่คนเชียงใหม่จะเรียกว่ากาดหลวง ตรงนั้นเนี่ยคือมันใหญ่ประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วก็ครึ่งหนึ่งปิดอะ อืม ตายแล้วเป็นไปได้ก็อยากจะอุดหนุนทุกๆร้านเลย <laughs> อาดี้คะ Did you find something คะ
No, everywhere is some interesting food, but uh, now I'm not hungry yet.
อือฮะ อือฮะ For me, I thinking about big cherry,
Okay.
and of course I would like to try more seafood. Seafood ต้องมาเพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์ไม่มีกินนะคะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ Let's we walk around more and uh, looking for over food ค่ะ
นะครับ นะครับ
ไปค่ะ เลิศอะปูเปิดตัวใหญ่ๆอาหารทะลงทะเลเลิศเลิศโอ้ยอยากเอากลับไปสวิตด้วย สวิตเซอร์แลนด์ไม่มีแบบนี้ What would you like to try คะ
I will try chicken wrap เผ็ดครับ
Chicken wrap เผ็ด
ใช่ครับ
Chili sauce ไหมคะ
นะครับ
No, my husband become Thai right now.
No, this is European เผ็ด
Okay, European เผ็ด but not Thai เผ็ด
ใช่ครับ
<laughs> My dear, I would like to try everything. Can I?
<laughs> Not possible.
Not possible.
We have to stay a long time.
Next time I thinking about we rent uh the apartment. They have a kitchen room so we can cook ไหมคะ
ได้ครับทุกวันครับ
Barcelona is so big. I think we cannot traveling enough.
ง่ายมาก อือฮึ
Never enough. แก้วมังกรอ่ะ Muchas gracias. มาลองกัน
อร่อยไหมครับ
อุ๊ยอร่อยมาก
โอเคครับ
อืม
อืม
อะไร What do you think?
อร่อยมากครับ
So cute. This is something for me. เดี๋ยวมันจะกิน oyster นะคะ แล้วมันก็จะกินอันนี้ด้วยนะคะ So we buy your first.
Yes.
โอเค หลังจากที่เราเดินแบบแป๊บๆนะคะจำเป็นที่จะต้อง have brunch แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีทริปปั่นจักรยานนะคะ หรือว่า trottinette ก็ไม่รู้ หรือว่าสกูตเตอร์ก็ไม่รู้ยังไม่รู้ ก็ต้องรีบทำเวลากินกันนิดนึงนะคะ ตอนนี้แมวกับอาดี้ก็เก้าโมงเช้านะคะ ตลาดก็ยังคนไม่เยอะเนาะ เดินไปเดินมาอาดี้เขาได้แล้วค่ะ อาหารของเขา
โอยอง Por favor.
How soft the bread? What is inside คะ
Some olives and chicken meat.
อ๋อ มี olive มีมะกอกนะคะ แล้วก็มีเนื้อไก่นะ คะ
Maybe no chili, but my pet somehow.
Yes, I think they also mix some chili, but it doesn't look เผ็ด ใช่เขาบอกว่าเป็นแบบเผ็ดอะเนาะ
ใช่
แต่ว่ามีกลิ่นพริกแค่นั้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้เผ็ดมากนะคะข้างในนะคะ ใครรู้บ้างคะว่าเจ้านี่ชื่ออะไรคะ เม้นให้แมวกับอาดี้ทีนะคะ ตอนนี้นะคะถึง my turn แล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปตามหาอะไรกินแบบอร่อยๆสไตล์แมวกันนะคะ เจอแล้วค่ะ You also wanna try some?
ไม่ไม่ไม่ครับ
Hola. Um,
Can eat like this?
yes, why not?
I don't know.
Yes.
One oyster, ma'am?
Um, I can choose.
Yeah, of course.
So, which one is nice? You have experience.
So you have three different oysters.
Mm-hmm.
This is salty one. This is this has a hint of sweetness.
Ah, okay.
And this is the local ones from Spain.
This is from Spain.
Yeah.
Okay, so I take from Spain.
Okay, I'm from Spain.
Mm-hmm. ว้าว ปกติแล้วว่าถ้าเกิดว่ากินแบบหอยนางรมสดๆอ่ะคนไทยเราจะกินกับน้ำพริกใช่ไหมคะคนไทยเราก็จะกินกับน้ำพริกจะกินกับแบบว่าแบบหอยไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ Can I take um your when you open?
Yeah, of course.
Mm.
You want some lemon?
Yes, please. Thank you. ได้แล้วนะคะ My husband is scared about this.
I don't eat this.
อร่อยมาก
<laughs>
So nice. I also would like to have this one.
Squid.
Maybe sweet?
Yes, baby squid.
Okay.
Thank you so much.
Yep.
อืมอร่อยมากนี้เป็นดาวมาก My baby.
<laughs>
Sweet baby.
โอเคครับ
เดี๋ยวแม่กับอาดี้นะคะ ขอกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานนะคะ แม่ก็ไปเอ่อโรติเน็ตสกูตเตอร์กัน วันนี้วันสุดท้ายละ เอาให้ทั่วไปเลยโอเคไหมคะ ไป และตอนนี้นะคะ แมวกับอาดี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะคะ เราจะไปขี่เจ้าสกูตเตอร์ all around Barcelona City
ใช่ครับ
โด last day อันนี้ก็คือว่าลูกๆของเรานะคะ นี่เฟียว เฟียวฟาวเฟียวฟาว Let's go ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปไหนนั่นหรอคะ ไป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  go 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 เล่นมือเดียวได้ไหมอ่ะโอ้ย ตรงนี้นะคะอาดี้บอกว่าเป็น National Museum นะคะ จริงๆแล้วน่าสนใจมากแล้วก็วิวข้างบนนั้นก็สวยงามนะคะ แต่ว่าวิวที่เราไปเอ่อล่องทะเลกันเมื่อวานนี้ก็คือสวยกว่านะคะ เพราะว่าไม่เคยขึ้นไปข้างบนแล้วไง บริเวณนี้จริงๆแล้วจะเป็นน้ำพุนะคะ แบบเป็นน้ำพุเริงระบำนะคะ แต่ไม่รู้เหมือนกันเพราะเหตุใดนะ เพราะว่าวันนี้จริงๆแล้วเป็นวันปกตินะคะ ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะคะทำไมน้ำพุถึงไม่เปิดนะคะ โอเคค่ะ เรามาถึงที่นี่กันแล้วนะคะ National Museum นะคะ เดี๋ยวแมวกับอาดี้นะคะ เราจะไปกันต่อที่spot ต่อไปกันเลยนะคะ Let's we go to the next โอเคค่ะ ถึงแล้วนะคะ landmark อีกที่หนึ่งของเมือง barcelona นะคะคาซาบัตโลเกาดีนะคะ ก็คือถ้าพูดถึง barcelona เนี่ยก็ต้องขาดคนนี้ไม่ได้เลยนะคะเกาดีนะคะเกาดีเนี่ยเขาเป็นสถาปนิกนะคะที่มีชื่อเสียงในการสร้างสรรค์นะคะศิลปะนะคะโดยการใช้เซรามิกที่แตกย่อยนะคะมาทำเป็นอาคารบ้านเรือนนะคะ ความมหัศจรรย์ของสิ่งก่อสร้างนี้นะคะ ก็เกิดมาจากว่า การใช้ศิลปะแบบผสมผสานนะคะ ดูสิคะมีความโค้งเว้านะคะของรูปทรงหลังคานะคะ แล้วก็เจ้าเซรามิกแตกแล้วเอามาปะประดิษฐ์ประดอยรวมกันให้มันสวยงามเนี่ยจึงเป็นสีสันของเมือง barcelona ถือว่าเป็นกิมมิคอีกอย่างหนึ่งของเมือง barcelona นั่นเองค่ะ ทุกๆคนคะแมวเนี่ยนะคะมีความสงสัยเป็นอย่างมากเลยนะคะ เนื่องจากว่าแมวเนี่ยเอ่อได้รับข่าวสารนะคะเกี่ยวกับ barcelona ชื่อเดิมคือ catalunya แล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะ คนที่นี่นะคะก็เรียกตัวเองว่าคน catalunya นะคะเขาไม่ได้เรียกว่าตัวเองเป็นคน spain นะคะแมวก็เลยถามอาดี้นะคะอาดี้บอกว่า long time ago อ่ะอดีตอ่ะคือที่เนี่ยเขาเป็นอ่า another empire another kingdom right
ใช่ครับ
called Catalunya.
ใช่ครับ
And then uh, also we read sometime about political, they would like to separate with Spain because because of why คะ
ใช่ครับ Because they have their own culture and tradition.
Oh, you told me that they have also their own food, their own language. They have they speak another language is not uh, Spanish, right?
Yeah. A little bit different from Sp- Spanish.
Mm. I would like to ask you, is possible or not to separate Catalonia or Barcelona out of Spain?
Mm. The Spanish government wants to to avoid to lose Catalonia because the economy is very strong here.
I hear that. And also uh, people, they have more education here in the North Spain, right? They have more uh, choice for job.
ใช่ครับ
They have more strong economic. They have more strong education as well.
ใช่ครับ
Mm. For your opinion, you think it's better to be together or separate?
Mm, I don't know. I don't live here.
Yeah, it's very difficult situation to say, right?
Yes.
Yes, I think this is everywhere all the same. เหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วว่าที่เอ่อประเทศไทยเราเนาะมันก็จะมีแบบว่าแบบเออการอยากแบ่งแยกดินแดนอะไรอย่างเงี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องยอมรับเลยว่าการแบ่งแยกดินแดนเนี่ยมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะคะ เพราะว่าอย่างที่นี่เนี่ยคือทำเงินให้กับประเทศ spain อย่างมหาศาลนะคะ barcelona หรือว่าแคว้น catalunya เนี่ยก็เลยเป็นเรื่องยากที่แบบรัฐบาลกลางเขาจะแบบอยากแยกอะเนาะเอออันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบ เป็นเรื่องที่แมวไม่สามารถหาข้อสรุปได้นะคะ ดังนั้นนะคะเราก็มาติดตามนะคะ ให้กำลังใจนะคะทั้งคน spain และคน barcelona และคน catalunya ด้วยนะคะ ก็ไม่ว่าทางเลือกจะเป็นซ้ายหรือขวานะคะ ก็ขอให้ทุกฝ่ายนะคะ ขอให้ทุกฝั่งนะคะออกมาอย่าง จบด้วย happy ending เนาะจบด้วยความสุขอะไรอย่างเงี้ย I just would like to say this kind of uh, topic is very sensitive topic, but
Mm-hmm.
if something happened, left or right side, we would like uh, the world peace.
ใช่ครับ
วันนี้อากาศร้อนมาก ร้อนไหมคะ
ร้อนมากๆครับ
ร้อนอะไรแบบนี้ก็ไม่รู้ร้อนมากเลยค่ะ แต่ก็ อากาศดีเช่นกันนะคะร้อนแต่ว่าก็แบบ ก็ happy เนาะ อืม นั่งประจันหน้ากับ พ่อครัวนะคะ สดๆแบบนี้เลยนะคะ What is this? โอ้ยอยากกินอะหอยลายอะ หอยหลอดนะไม่ใช่หอยลาย I would like to try this one, my dear. โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ ขอหนูอันหนึ่งได้ไหมคะ อืม มื้อนี้นะคะ ก็ฝากท้องในตลาดสดนะคะ ก็ เขาก็จะแบบเอาวัสดุอุปกรณ์ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นเนื้อปูไข่เจียวนะคะ แล้วก็มีมันฝรั่งนะคะ แล้วก็ชูกินี่นะคะ เขาบอกว่าเป็นชูกินี่แล้วก็เสิร์ฟแกล้มมันกับขนมปังทาซอสพริกแบบนี้เลยค่ะ นี่ของอาดี้นะคะ โอเค let's we try.
Okay, let's try.
อืม
อร่อย
I I thought it's like uh chili sauce, but they mix with tomato.
อืม
อืม อร่อยอ่ะ
อืมใช่ครับ
อร่อย Enjoy my dear.
Danke sehr, mein Schatz.
Enjoy.
กระจกลายไปนิดนึงนะคะ ก็ต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะคะ น่ากินมากเลยอ่ะกลายเป็นลม น่ากินทุกอย่างเลย สรุปคือ happy ที่สุดก็คือประเทศไหนที่มีอาหารอร่อยนะคะ happy มากนะคะ ทริปตัวแตก น่าจะน้ำมันนะคะ อ๋อ กระเทียม อืม
Oh. Three fire.
โอ้ ไฟลุกแบบว่าแรงมาก
<laughs>
Shrimp garlic
ใช่ครับ
เสิร์ฟกับเกลือทะเลนะคะ Thank you.
You will eat all this?
This is mine and only me. My God.
ใหญ่มาก
นิดหน่อยย้ายค่ะ
<laughs>
Smelling so good. Oh my God.
Oh, I cannot show the smell.
Cannot, but I can explain to everybody that it's so good.
Okay, I will explain soon.
อร่อยมากนะคะ ก่อนกลับนะคะ ก็ต้องจัดเต็มนะคะ เพราะว่าที่ซูริกไม่มีนะคะ
ใช่ไม่มีครับ
ซูริกไม่มีไหมคะ
ใช่ครับ
อุ้ยร้านนี้คือแบบเขาทำแบบมาออกมาหน้าตาเขาน่ากินนะ แต่ว่าอยากจะรู้ว่าสู้ร้านแรกที่แบบเราไปกินกันเย็นวันแรกได้ไหมนะคะ เดี๋ยวลองมาชิมกันแล้วก็จะมาบอกกับทุกคนด้วยนะคะว่า รสชาติอาหารเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
If you are, if you're after eight hours, it takes you so long.
I will compare the first restaurant and right now. อืม I cannot compare.
Oh, it's better ไหม
It's uh, it's uh, both of them is special.
อ่าโอเคครับ
Uh, the first day that we arrive is more salty, but here I can feel that everything is fresh.
อืม
Maybe because of I put lemon
อือฮึ
just now, and it's very
But they use the fresh seafood from here.
อร่อย Everything อร่อย
Everything fresh and อร่อยโอเคครับ
อืมอร่อย อร่อยมาก อืม อร่อยมาก
โอเคครับ
อืม
Mussel is next.
สำหรับคลิปนี้นะคะ แมวกับอาดี้นะคะ ขอส่งความสุขให้ทุกคนนะคะ จากเมือง barcelona ประเทศ spain นะคะ ใครที่มีความรู้อะไรมากมายนะคะก็แมวนะคะ ก็เอาเกร็ดความรู้มาแบ่งปันกันนะคะ เพราะว่าสิ่งที่แมวพูดไปนั้นนะคะอาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่ครบหรือหรือว่าไม่แบบชัดเจนอะไรมากมายนะคะ ดังนั้นนะคะ Hi ดังนั้นนะคะ ใครที่มีความรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเม้นต์กันมาได้เลยนะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ไปเที่ยวทุกที่ไม่ค่อยได้เอ่อเตรียมการสักเท่าไหร่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Swiss Sweetกรี๊ดกร๊าดเสียงอาจจะเหนื่อยไปสักนิดนึงเนาะเพราะว่าก็เหนื่อย <laughs> เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยมากครับ
เหนื่อยมากไหมคะ So time to fly home. We have to go back home right now because everything waiting for us in Switzerland. ใครชอบคลิปนี้นะคะ เราสองคนนะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตา ม
กดไลค์กดติดตาม
กดไลค์กดติดตามไหมคะ
นะครับ
แล้วก็เราทั้งสองคนเนี่ยจะพาทุกๆคนไปเที่ยวอีกอย่างแน่นอนนะคะ อยากไปที่ไหนนะคะ ก็คอมเมนต์นะคะ บอกกันมาได้นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ